ขอบคุณ FC พลังเงียบ
อย่าให้
<laughs> หนูบ่ได้ให้เสียงหนูขึ้นดัง
เอามาไหม
ขอบคุณ FC พลังเงียบของพี่อุ๋งอิ๋งเด้อจ้าเด้อที่ให้ความฮักความแพงของอีหล่า พ่อหนูเว้าบ่เป็น
ขอให้สุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆจ้า
ขอบคุณตัวคนมาคนแพง
เออ
เงินมีค่าเงินบาทหนึ่งสลึงหนึ่งบ่หักเพิ่นบ่จกให้เด้
เว้ย
ล่าสุดปังตามพี่อุ๋งอิงไปอีกหนึ่งคนแล้วสำหรับน้องใหม่อนันตยาสาวน้อยเพชรบ้านแพงพยคำพานอ่ะแต่ว่าก่อนสิไปหนามาหลังคือเก่าเหมือนเดิมสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีมิตรหมอแคนแฟนหมอลำที่เคารพรักสู้ผู้สู่คนมื้อนี้มาพบมาพ้อกันคือเก่าพี่น้องกับแอดมินน้อยคนเก่าคนเดิม
กับบ่าวคำผานคนโกสุริโยบันทามิตะโกไปหนาตีหากันยังโกพี่น้อง
อ่ะแต่ว่าก่อนสิไปหนามาหลังพยาผานส่งกำลังใจกันก่อนเนาะพี่น้องเนาะสำหรับน้องใหม่อนันตยาสาวน้อยเพชรบ้านแพง
ครับ
บอสำบายพยาคำผาน
อืม
อาการตอนนี้คือหนาวแบบขั้นสุดแล้วก็เจ็บคอมากๆ เจ็บคิ้งเมื่อยโตไปเมิดว่าสั่น
อืม
น่าจะเป็นอาการของไข้หวัดบ่
ไข้หวัดใหญ่จั่งซี้ติ
ไข้หวัดใหญ่บ่มั่นใจ
อืม
อันนี้ต้องไปหาคุณหมอเนาะพี่น้องเนาะประมาทบ่ได้เด้อพยาผานเพราะว่า
อืม ต้องไปหาคุณหมอ
ต้องไปหาคุณหมอ
อืม ถ้าไปหาช่างนี่บ่ได้
บ่ได้
อืม
ต้องไปหาคุณหมอต้องไปรักษาตัวเพราะว่าช่วงนี้สาวน้อยเพชรบ้านแพงเพิ่น21ถึง26ทางด้านผู้บริหารเพิ่นหยุดเด้หยุดยาว
หยุด โอ๊ย หยุดเฮ็ดหยัง
หยุดยาวนี่ล่ะเพื่อที่สิให้ศิลปินหมอลองหมอลำกลับมาเกี่ยวข้าวซอยพ่อซอยแม่เกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำ
โอ้
แล้วก็ซักชุดเป็นการพักผ่อนไปในตัว
อืม
บางส่วนเพิ่นก็สิไปถ่ายหนังหอบฝัน
อือฮึ
ของน้องอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงแม่นบ่
ครับ
นี่เห็นบ่บอสโจออกมาบอกแล้ว 21ถึง26พฤศจิกายนนี้1อาทิตย์เต็มๆทางวงสาวน้อยหนึ่งต้องการพักและให้ลูกทีมพักเพื่อซักชุด
อืม อืม
ปรับปรุงซ่อมแซมอุปกรณ์การแสดงและซ้อมเพลงใหม่เพิ่มเติมบางส่วนเพิ่นว่า
สุดเลย อืม ๆ
แล้วก็ให้ลูกทีมได้กลับไปเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำหาครอบครัวบางส่วนถ่ายหนังหอบฝันเพิ่นว่า
อืม
ปกติมีงานเข้ามาแต่เราขอหยุดเพื่อเหตุผลตามนี้เลยครับอันนี้คือโพสต์ของผู้บริหารเนาะพี่น้องเนาะ
ครับ
บาทที่นี่เอาเข้าเรื่องพยาผานเป็นจังใดมาจังใดคือว่าปังตามพี่อุ๋งอิงไปอีกหนึ่งคนสำหรับน้องใหม่อนันตยาสาวน้อยเพชรบ้านแพง
อืม อืม
สิบ่ปังตามเอ่ยจังใดพยาผาน
ครับ
จำได้บ่ ตั้งแต่มาเขาวงใหม่ๆ
อืม
เอาอีหยังก็เอามงกุฎบ่เอามงกุฎไปให้ผู้เป็นเอื้อยกับผู้เป็นพอเจิมให้ไปกับน้องหมิวชนทิชานั่นแหมเพิ่นเป็นหมู่กันบาดที่นี่เป็นจังใดหลังจากนั้นเนาะพี่น้องเนาะก็ได้รับความเอ็นดูความเมตตาจากบ่ว่าสิเป็นแม่น้อย
อืม อืม ครับ อืม
จากพี่อุ๋งอิงครอบครัวของพี่อุ๋งอิงจังซี่แหม
ครับ อืม
จนว่าให้ไปนอนไปพักอยู่บ้านนำไปนอนนำเอื้อยผู้เป็นเอื้อยก็เอามือมาเนี่ยลูบหัวน้องนอนนอนนอนจังซี่แหมถือว่าเป็นอีกหนึ่งภาพที่น่ารักเนาะพี่น้องเนาะ
อืม ครับ
บาทที่นี่เป็นจังไดเมื่อวานนี่ให้คำผานเรียกว่ามาไหลเข้ารัวๆสำหรับน้องใหม่อนันตยา บ่น่าเชื่อเกือบ 10,000 ถือว่าสุดยอดอีหลีสำหรับน้องใหม่อนันตยา
อ๋อ ครับ
วัย 13 ปี
เบบี
หาเงินได้เกือบ 10,000 นี่ถือว่า
ต่อมือเลย
ถือว่าบ่ธรรมดา อันนี้ยังบ่ทันได้รวมมาลัยน้ำใจจาก
อืม
FC แฟนคลับด้านหน้าเวทีอีกเด้ แม่นบ่
แม่น
ถือว่าสุดยอดอีหลี อายุ 13 ปีพญาคำผานเฮ็ดอีหยังอยู่
ครับ อืมค่อย
ยังให้พ่อแม่ซักเสื้อผ้าให้อยู่ แม่นบ่ หาข้าวหาน้ำกินเองเป็นไป
โอ้ยก็บ่ปานนั้นดอก
แม่นบ่
อืม
แม่นอยู่บ่
แม่นซักผ้าก็ซักเอง หากินนี่ก็หาเอง
แม่นอยู่ติ
อยู่ภาคเขา
โอ้ อันที่มาเข้าหูข่อยนี่แสดงว่าคนละคำผาน
บ่ที่หานี่ข้อยหาอยู่ภาคเขา
โอ้ หาอยู่ภาคเขา
เปิดฝาซี่ขึ้นพอโลดเอาก็ นี่แหละเนาะพี่น้องเนาะก็ถือว่า ได้รับการตอบรับได้รับการ support ความเมตตาปราณีจากพ่อฮักแม่ฮัก FC แฟนคลับแม่นบ่
ค่ะ
ศิลปินถ้าบ่มี FC แฟนคลับก็ไปบ่ได้เด้
ค่ะ อืม
เอาก็ถือว่า บุญวาสนาของแต่ละคนบ่คือกันพี่น้องแต่ว่าน้องใหม่นันตยาข่อยว่าเรา
อืม อืม
เบิ่งจังหนึ่งเราคือผู้ใหญ่แฮงเนาะ
อืม
อีหลีเด้
เก่งเกินวัย
อืม
แม่นบ่ บ่ว่าสิเป็นรูปร่างหน้าตาแล้วก็ความคิดคำเว้าคำจาของน้องถือว่าเกินวัย 13 ปี แม่นบ่ แต่ว่าอีกผู้หนึ่งนอกจากความฮักความเอ็นดูความเมตตาจากครอบครัวของพี่อุ๋งอิ๋งจาก
ครับ
FC แฟนคลับแล้ว ผู้นี้บ่เว้าฮอดบ่ได้เลยพยาผาน
ห่วยไผเหี้ยนี่
พ่อกานต์ชัยพ่อกานต์ชัย
อืม
พ่อกานต์ชัยเพราะว่าอีหยังพ่อกานต์ชัยถือว่า เป็นอีกหนึ่งคนเนาะพี่น้องเนาะที่ให้ความฮักสำหรับน้องใหม่อนันตยาไปถ่ายคลิปเพิ่นจังซี่แหมไปถ่ายคลิปลูกสาวน้องใหม่อนันตยานี่ล่ะจนว่า
ครับ
FC แฟนคลับเริ่มติดตามจังซี่แหม
อืม
พอแต่เห็นพ่อกานต์ชัยถ่ายผู้นั้นก็ถ่ายผู้นี้ก็ถ่ายช่องนั้นก็เอาไปออกช่องนี้ก็เอาไปออกแม่นบ่ล่ะ
ครับ
ถือว่าเป็นการเปิดทางให้กับ ลูกสาวน้องใหม่อนันตยาสำหรับพ่อกานต์ชัยวิไลศิลป์ถ้าเราได้ยกโทรศัพท์ถ่ายผู้ใดแล้วนั่นเผยผ่าน
แม่นๆ อืม
บ่มีพลาดพ่อกานต์ชัยนั่นแม่นบ่
คือปังแน่นอน
คือปังแน่นอนผู้ใดเห็นพ่อกานต์ชัยถือกล้องไปหานี่โอ้ยฟ้าวยกมือไหว้ฟ้าวขอบคุณเลาโลดน้อยนักน้อยหนาเด้ที่เราสิไปถ่ายคือว่าถ้าไปถ่ายแบบฉาบฉวยไปถ่ายหยังก็เป็นอีกเรื่องนึงแต่ว่าถ้าเราตั้งใจถ่ายผู้ใดแล้วเนี่ยล่ะจับตาให้ดีเลยสำหรับพ่อกานต์ชัยวิไลศิลป์ประมาทบ่ได้เด้แม่นบ่
หาแดกดากนี่แหละที่
หาแดกดากแฮงด่าแฮงปังแฮงด่าแฮงปัง
อืม อืม
น้องใหม่อนันตยานี่ก็บ่แม่นว่าเราสิเว้าม่วนนำเด้
อืม
เห็นบ่คำเว้าคำจาเราคือว่าเราเว้าจังซี่แต่ว่า
อืม
หลายๆคนก็โอ้ตั้งแต่กี้บางคนรับบ่ได้เพิ่นว่ารับบ่ได้พอตั้งแต่ได้ยินเราเว้าจังซี่แหมเว้าบ่ม่วนจังซั่นจังซี่จังซี่จังซั่นล่าสุดเป็นจังใดหลังๆมานี่มีฮอดคนจ้างให้เราด่าก็มีพยาพาน
อืม ครับ เดี๋ยวเนี้ย
มีฮอดคนจ้างให้เราด่าก็มีจ้างด่าแน่ด่าแน่จังซี่แหมเพราะว่าอีหยัง
ยายไรเนี่ย
เพราะว่าอีหยังด่าแล้วปังเจ้าลองติดต่อให้เรามาด่าเจ้าเบิ่งติล่ะ
อืม ปาโธ่อย่าสบายกูได้จ้างอยู่ตอนแต่ดาซื่อๆกูก็เครียดผู้แห้งอยู่เอาก็นี่ล่ะถือว่าเป็นอีกส่วนสำคัญ
ค่ะ
ที่ผลักดันให้ศิลปิน มี FC แฟนคลับ
อืม
สำหรับ ยายไล่พ่อกานต์ชัยจังซี่เนาะ
อืม
แล้วก็คลิปเราก็คนก็เข้าไปเบิ่งหลายเด้เพราะว่าเบิ่งและเพลิน
ค่ะ อืม
แดกดากเบิดทางเลย
เออ คือเลาสิดราม่าผู้ใดสิดราม่าอันใดเลาบ่สนใจดราม่าคือว่าเลาสิถ่ายตั้งแต่แนวมันม่วนมันซื่นจั่งซี้แหม
อืม อืม อืม
เอาส่งกำลังใจเนาะพี่น้องเนาะสำหรับน้องใหม่ดาวรุ่งน้องใหม่อนันตยาสาวน้อยเพชรบ้านแพงตั้งแต่กี้มา วงใหม่ๆเขาวงใหม่ๆแม่นบ่เก็บตัวเพิ่นสิไปคู่กับน้องหมิวชนทิชาอันนั้นก็เป็นลูกหลานทางจังหวัดร้อยเอ็ดน้องใหม่นี่เป็นลูกหลานทางจังหวัดบุรีรัมย์แม่นบ่ส่งกำลังใจสู้ผู้สู่คนนั่นล่ะ
อืม อืม
พ้องแต่แยกกันผู้หนึ่งอยู่วงหนึ่งผู้หนึ่งอยู่วงสองสิแหมพยาผานก็สิห่างกันออกไปแต่ว่าเชื่อว่าทั้งสองก็สิคิดฮอดคิดถึงกันคือเก่านั่นล่ะมีโอกาสก็แวะไปหากันประจำ
แม่น ครับ อืม
น้องใหม่อนันตยานี่ถึงแม้ว่าเบิ่งจากอาการของน้องเนาะ
อืม
ซ่อมจากเบิ่งจากคลิปนี่ล่ะดูจากคลิปดูผ่านคลิปบ่ได้เข้าไปใกล้ชิดกับน้องแต่ว่าเบิ่งจากหลายๆกิริยาการของน้องสิแหม
อืม
ถึงแม้ว่าบางครั้งน้องจะดูเหมือนสดใสร่าเริงแต่ว่าเบิ่งในตาของน้องคือเหมือนคนมีความกังวลใจหรือว่ามีเรื่องที่ต้องคิดอีกหลายอย่างอยู่
อืม อืม
สำหรับเด็กวัยอายุ13ปีเนาะพี่น้องเนาะ
ครับผมอ่ะมื้อนี้ก็ หลังจากเตยล่าแล้ว น้องก็สิ ติดรถไปกับยายไล่
แม่นบ่
แม่น
โอ้
พอกันใช่ว่า สิเข้าโดมคือกัน
อืม
เพราะว่าปกติแล้วน้อง ใหม่นี่เพิ่นสินั่งรถบัสนั่งรถบัสไปกับคณะไปกับทีมงาน
อืม อืม หลังจากนี้ก็จั่งสิกลับบ้านกลับซอง
อืม
แม่นบ่ไปหาครอบครัวแม่นบ่
แม่น
ก็พอดีล่ะได้เงินได้คำแม่นบ่ไปฝากคุณย่าติ
อืม แม่น
ส่งกำลังใจน้องใหม่อนันตยา
บ่ได้ไปเกี่ยวข้าวกับปฏิเอาเงินมาไล่นี่ไปจ้างเพิ่นเกี่ยวก็ได้ตัวติอืม
แม่นบ่ ผู้เป็นย่าจั่งซี้เนาะเห็นลูกเห็นหลานได้จั่งซี้โอ้ย5บาท10บาทนี่ก็ดีใจแล้วเด้พญาผาน
อืม แม่น
ดีใจที่ FC แฟนคลับให้ความฮักความหอมลูกหลานเจ้าของเนาะพี่น้องเนาะ
ครับ
คือแม่ปีเพิ่นว่านั่นล่ะถ้าเพิ่นบ่ฮักบาทเดียวสลึงเดียวเพิ่นก็บ่ให้
เพิ่นก็บ่ให้ อืม
แม่นบ่
แม่น
อันนี้คือเงินเกือบ 10,000 ถ้าเพิ่นบ่ฮักเพิ่นก็บ่ให้แต่สิ่งหนึ่งที่น้องใหม่อนันตยาพูดตลอดก็คือขอบคุณ FC แฟนคลับของพี่อุ๋งอิ๋งจั่งซี้แหม
อืม
แม่นบ่เอา
อืมอ่ะจังซั่นล่ะก็ถือว่า สุดยอด ซอแววปัง
อืม
อีกหนึ่งคน ดังตามเอี่ยไปติดๆซะไปอ่ะสำหรับมื้อนี้ก็สิจากลาจากพี่น้องไปแต่เพียงส่ำนี้ผู้ใดแล้วเข้าแล้วน้ำแล้วไปเนาะแต่ว่าสำหรับพ่อใหญ่ผานบ่ได้ไปเกี่ยวข้าวซอยไผดอก
เป็นจั่งใด
ไปขายข้าว
ไปขายเขา บ่ทันได้แล้วอยู่ในหน้าพญาผาน
มื้อวานไปขายข้าว
หน้าพญาผานเหลืออีกสองหน้าพี่น้องมื้อวาน
ปันกันบ่ลงโต
ปันกันบ่ลงโต
กับแม่เฒ่ายามนี้คุยกันบ่รู้เรื่องเลย
ก็เลยบ่ทันได้เกี่ยว
แม่น
ยอรถไถรถเกี่ยวไว้ก่อน
ยามนี้6ไร่สิได้อยู่ประมาณ6สอบแต่ว่าไผสิเป็นผู้ออกค่าเกี่ยวซั่นนี่
เอาจั่งซั้นเนาะพี่น้องเนาะพ้อกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ